จากกรณีที่มีแฮกเกอร์ประกาศขายข้อมูลส่วนบุคคลของคนไทยกว่า ห้าสิบห้า ล้านคน เบื้องต้นยังไม่สามารถตรวจสอบได้ว่าข้อมูลหลุดมาจากฐานข้อมูลของระบบใด ซึ่งหน่วยงานของภาครัฐกำลังตรวจสอบอยู่ ล่าสุดนายสรยุทธสุทัศนจินดา พิธีกรผู้สื่อข่าวชื่อดังได้โพสต์ข้อความผ่านทางเพจสรยุทธสุทัศนจินดากรรมกรข่าว โดยระบุข้อความว่า เฮ้ย ข้อมูลหลุดจริงๆ มีครบทั้งเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลัก วันเดือนปีเกิด ที่อยู่ เบอร์มือถือ โดยโพสต์ดังกล่าวเป็นภาพข้อความที่ถูกส่งโดยมิจฉาชีพซึ่งมีข้อมูลของนายสรยุทธครบทั้งชื่อที่อยู่รวมไปถึงเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลัก ทางด้านชาวเน็ตต่างเข้ามาคอมเมนต์พร้อมทั้งตั้งคำถามถึงความปลอดภัยมากมาย อาทิ กระทรวงดิจิทัลต้องรับผิดชอบ แล้วตอนกดส่งมึงไม่คุ้นชื่อเฮียสักนิดเลยเหรอพวกมิจฉาชีพ คำว่าข้อมูลส่วนตัวจะไม่มีอีกต่อไป น่ากลัวจริงๆ แต่คิดว่ามีมานานแล้วนะคะ แต่เพิ่งไปโดนคนดัง เฮียสอยังโดนแล้วนับประสาอะไรกับพวกเรา หัวหน้าผู้เจอประสบการณ์ตรง